วังแรงได้4โตครับเมื่อเช้านี่ได้5ครับปลาเบ็ดรุ่นนี้งามขนาดพี่น้องเลย
ขามดิบครับผม มันจะได้อรรถรสแบบสมแบบมีความฝาดอีกจักหน่อยครับ
โอ้ยต้มเสือมะขามมื้อนี้พี่น้องเลยสุดยอดเลยกับผักกะแยงหอมๆเนาะต้มปลามื้อนี้ต้มปลาเสือเบ็ดมาใหม่ๆสดๆนี่แหละครับพี่น้องนี่นะต้มปลามันเบิ่งสีน้ำมันมื้อนี้เสือน้ำปลาเดะพร้อมนี่พี่น้องนี่นะผักกะแยงกับมะขามมันดิบเนี่ยมันเฮาเดียวถ้าได้
เมนูเด็ดค่ะ ประจำฤดูกาลแล้วก็ต้องกินคู่กับแจ่วแดก
สวัสดีครับพี่น้องครับ ว่าละต้มปลาครับมันต้มส้มเสิร์น ผักกระแยงเก็บมาแต่นาไปยามเบ็ดอีกได้ครับบางแรงกลับมาแล้วก็เลยละโคปลาไว้จะก่อนยังเราไปอาบน้ำซะนะ
เพิ่นว่าให้เฮ็ดกินตะเวนเพิ่นสิกินนำมื้อนี้
นี่ครับ
บางแรงได้4โตครับเมื่อเช้านี่ได้5ครับปลาเบ็ด
เราก็บ่ต้ม
โตพองามๆนี่แหละครับปลาคอน้อยพองามๆ ตัวสัมมักกล้วย
ต้มไว้ถ้าป่นนำ
พี่น้อง
เป็นไส้ขนาดเดียวกันเลยเนาะครับเนาะ
กะรุ่นน้อยรุดลงไปแน่จะได้ลูกรุ่นนี้งามขนาดพี่น้องเลย ปลามีแต่โตนโอนปลาดำยัง ต้มส้มเสือมะขามเก็บมะขามมานำพ่อมือเช้านี่
อ๋อ
เดี๋ยวเลสโคกันเด้อครับพี่น้องแล้วก็อันนี้ปลา เพื่อก็มาขายใหญ่ลูกหลานทางคุ้มหมู่10บ่ เพิ่นไปซิดเบ็ดได้ครับเป็นปลาขาวปีครับนี่
ปลาสีแฉก
ปลาสี่แจ๋ผู้ไทยห้องปลาสี่แจ๋หรือว่าปลาเป๋ก็ว่าแม่นครับพี่น้อง ลูกสาวว่าจะกินมกน้อยๆจากนั้นก็เลย ละเอียดโคมกเสือมอเพิ่นนำครับ นี่พี่น้อง จับปลาสองมือ
<laughs> โอ้ยแน่
โอ้แน่แน่เห็นบ่ สุภาษิตเพิ่นเว้าไว้ว่าอย่าจับปลาสองมือเป็นแนวนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> มันรุดมือครับ อ่ะเดี๋ยวเลโก้ก่อนบาดนี้
ไปหมก สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดกินตะเว็นเด้อ เพิ่นว่าให้เฮ็ดกินตะเว็นมื้อนี้ เพิ่นก็สิคิดอยากซดน้ำนำเราล่ะมะ
ครับ
ใส่ผักกะแยงเพิ่นว่า
สบักกันแย่หอมๆเนาะครับเนาะ
แม่น เราสิเอาบักส้มอิหยังก่อเฒ่า
มะขามได้เก็บมาเมื่อเช้านี่ยายอยู่เดินนะ
บักขามครับเนี่ย
มันสิส้มบ่ล่ะ
โอ้ยสุดยอดแต่แกะเอาในมันออกเด้อผ่าเอาในมันออก
เนาะครับเนาะ
แม่น
ได้เก็บมาเมื่อเช้านี่ยายอยู่เดิน
ขามครับเนี่ย
แต่แกะเอาในมันออกเด้อผ่า
มื้อนี้สิเฮ็ดกิน
นี่ละมกเป็นโตเลยได้อครับพี่น้องเราเอาตะเกียบตะขี้มันออกแล้วก็ มก น้ำอเจาะน้อยๆหอมๆลูกสาวเพิ่นขึ้นเยอะเห็นเพิ่นถือมาขายเป็นตาแซ่บ แต่ก็เป็นตาแซ่บครับพี่น้องปลามันสดครับใหม่ๆว่าเพิ่นไปซิดเบ็ดใดที่เพิ่นใส่เหยื่อเพิ่นเลยบน
ข้อยก็นึกว่าเลาคิดเบิด
โอ้ปลาต้มก่อนพี่น้องบาดนี้ โอ้ปลาคอ โอนขนาดพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ฝานเป็นโมงเป็นโมง ใส่ ข้างหม้อไว้เลยได้ครับพี่น้อง แต่จังเราไปหั่นตะไคร้หั่นนั้นข่ามาเสิร์ฟครับพี่น้อง ลดกับเกลือไว้ก่อน
<laughs>
อย่าลืม
ชูรสครับผม
ตวงเหมือนกันนะ ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องห้ามเค็มแล้วมันแก้ไม่ได้
ชูรสมัน ใส่แต่ชูรสกับเกลือซะก่อน
แม่นยายสองอย่างก่อน
ถ้าตำ
ยายปางวันละเอ็ดเจียวมาเกาะกินกับมัน อย่างคักเลยเนี่ย นะคืองามเสือมดซ้ำกัน
ข่าเหลืองอย่างดีครับผม
กาวันยำกุมๆหล่น เสือลงไปพี่น้อง พอว่าเสือน้ำปลาแดกจังหน่อยละแสบอยู่เด้
อ๋อคืออยู่ครับพ่อครับ
หน่อยนึงเนาะ
นี่ครับ ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
บ่มีน้ำเด้อค่ะกระปุก
ไว้พอได้อยู่ได้ยาย ไม่ได้เสือหลายดอก
<laughs>
สีเน้นๆเราก็ได้ตัว
นี่ครับ
ยายปางว่าไม่ได้น้ำได้เราว่าพวกนั้นเบิดอะไรพอได้เสืออยู่เนาะพี่น้องอะไร
กระปุกละ100 บาทครับพี่น้องครับผม
นี่ เสือจังหน่อยครับน้ำแล้วได้โนดี ฮะสำนี้ละ
อันนี้แม่สิเฮ็ดปลาแห้งบ่ครับ
แม่นโลดเฮ็ดปลาแดดเดียวถ้าปิ้งให้เพิ่น
อ๋อ หมักไว้ครับผม แล้วก็มื้อยามแดดมีก็จั่งเอาไปตากบ่ครับแม่ครับ
แม่นตากจักพอมันๆเอามาปิ้งมันจั่งแซ่บทอด
อืม ทอดก็ได้แต่ว่าช่วงนี้ไส้
กินมันบ่ได้
งดทอดครับผม
เสียงน้ำเราฟดแล้วบ่ลูก
ยังเลยครับแม่ครับ นี่ครับปอก
พ่อเลาว่าให้เอาเปลือก เอาในมันออกแล้วย้านมันฝาด
ขนาดส้มบ่พอก็เพิ่มมะขามเปียกบ่ครับแม่ครับ
แม่น
มะขามพ่อมาตั้งแต่ต้นไหนบุครับนี่
จักเพิ่นว่ามันส้มดีเพิ่นว่า
แม่นบ่ครับ
เอ้า
<laughs> เพิ่นครับผมมีบักขามมีบักกอกนำพร้อมครับอ๋อต้มใส่บักกอกนำพร้อมบ่ครับแม่ครับ
บ่อันแม่สิตำแจ่วบักกอก
อ๋อบักกอกไว้ท่าตำแจ่วครับผม
อืม
เอาเลยครับพี่อ๋อมครับ อ๋อลูกชายครับผม มาสวัสดีกล้องแล้วครับผม อันนี้ลูกชายใหญ่ อันนี้ลูกชายน้อยครับผม น้องไอดินสวัสดีแน่แน่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกเร็ว มันหลับไม่ได้ลูกจ้ะ
<laughs>
มันหลับไม่ได้จักรยานเด้
โอ้ โอเคครับ
เอาอยู่บ่จังได๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เปิดได้บ่ล่ะ
โอ้น้ำเดือดแล้วเด้ครับพี่น้องครับผม โอ้ย
ผักดิบค่ะ
หอมข่าตะไคร้ห่วยๆแล้วครับ
แน่ปลาก็ได้
ใส่ปลาลงไปครับ ปลาคอมีแต่โตงามเนาะครับเนาะ
ไข่ แม่นปลาน้ำยั่งอย่างคัก
โอ้ย ปลาดำย่างแซ่บครับ
แม่นปลาน้ำยั่งเขาเจ้านิยมกินแท้เด้ปลาน้ำยั่ง แซ่บเพิ่นว่าแต่มันต่างกันหม้องใดล่ะพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ3ตัวเป่งๆครับผม
อันนี้ส้มบักขามเด้อพี่น้อง
ส้มมะขามเปียกครับเอ้ยบ่แม่นส้มมะขามดิบครับผม
แม่น
มันจะได้อรรถรสแบบส้มแบบมีความฝาดติดจักหน่อยครับ
จักสิเป็นจั่งใดล่ะ พ่อน้อยสูตรพ่อน้อยเด้อนี่ เดี๋ยวปิดไว้ซะก่อนลูก
ค่ำแล้วเด้ครับพี่น้องครับผม น้ำอยู่หน้าบ้านพ่อน้อยก็เริ่มบกลงเรื่อยๆครับ 2-3 มื้อประมาณ 2-3 มื้อแม่ตู่สิมาเยี่ยมมายามอีกครับ คิดว่าก็สิให้แม่ตู่มาสอนแมงละง่ำอยู่หม้องนี้ล่ะครับผม พี่น้องจำก้อนไฟป่าที่ต้อมเคยซื้อมาติดไว้ได้บ่ครับผม ที่ว่าไล่นกไล่หยังครับ ต้อมซื้อมาติดแล้วประมาณ4 เดือนแล้วครับผม <laughs> นกก็ยังหลายคือเก่าครับ ก็คือน่าจะบ่ได้ผลครับผมสำหรับต่ำดอกว่าครับ เบิ่งครับผม เสียงนกเต็มเลยครับนี่ครับนี่ต่ำติดไว้นี่ก้อนหนึ่ง ติดไว้มุมพุ่นก้อนหนึ่งติดไว้หมู่นี้ก้อนหนึ่ง นกก็บ่หนีไปไสครับผม มื้อนี้วันพระบ่ครับ แม่ครับ
แม่นมื้อนี้วันศีลเด้อมื้อนี้ลูก วันพระใหญ่เลยแหละ
วันพระใหญ่ ทุกวันพระแม่ปางก็สิซื้อพวงมาลัยมาห้อย ป้ายบริษัทครับผม คุณครับโอ้แม่น้องจอมไปจำศีลแล้วครับผม ใส่สูทขาวครับ
น้องจอมกำลังศีลจับ
<laughs> อันนี้เป็น บริษัทของทรายครับ ลินดามหาเฮงจำกัด เปิดมาไว้ถ้าขายของออนไลน์ครับ
แม่นเฮงๆมันหมาน
เฮงๆมันๆ พี่น้องครับมื้อนี้ในรอบหลายๆเดือนสิได้กินแจ่วแดกครับผม
มีบักกอกเด้
<laughs> บักกอกมาจากอีสานบ้านหนองน้อยบ่ครับแม่ครับ
อีสานบ้านดงน้อยแม่นลูก
บักกอกดองตัวนี้ครับ บ่แม่นบักกอกธรรมดาครับผม
กินของดองมื้อนี้
<laughs> กินของดองบ่ท้องเสียครับ นี่ครับ อันนี้เป็นผักชีหอมครับผม หรือว่าผักชีจีนครับ
ไทยเพิ่นสินิยมจั่งซี้แหละคันยามบักกอก
ตำให้มันละเอียดเข้ากับ พริกผงครับ
แม่นน้อง
นี่ครับ บ่ต้องเอาละเอียดคักเด้อครับผมให้มันมีความสากๆจักหน่อยครับ นี่บักกอกหอมๆจากอีสานบ้านทุ่งน้อยครับผม สองลูกเน้นๆ
เนื้อมันบ่ทันได้หลายเนาะ
ครับ
เอาผง
ผงนัวเน้นๆครับ จั๊ว น้ำปลาจ๊อกๆๆๆ แต่แซ่บบ่ครับผม
หอมบักกอก
ยั่วๆๆครับผม โอ้ย เห็นสีสันแบบเข้มๆแบบนี้นี่บ่ได้เผ็ดปานใดดอกครับผม แจ่วแดก
แจ่วผู้ไทย
ปานใดครับ
แม่ก็มากินอยู่บ้านนี่แหละ
แม่นบ่ครับ
มันเป็นท้องบ่เคยเฮ็ดกินเด้
แต่ว่าแม่เฮ็ดแจ่วแดกแซ่บบักคักเลยเดะครับนี่
ลูกชาย
บ่ต้องชิมก็แซ่บครับผม
ชายน่ะมักจั่งซี้แหละ
<laughs> เพียงแต่ว่ากินข้าวเหนียวบ่ได้ปานใดครับผม
แจ่วแดะ <laughs> จ้ำกับข้าวเหนียว
จั่งซี้ต้องกินกับข้าวเหนียวครับคันกินกับข้าวเจ้าจะบ่เข้ากันปานใดครับ
โอ้ นี่ทีเด็ดอยู่พี่ได้พี่น้อง ผักกระแยงกับอันหะผักชีหอม รากผักชีหอมครับ โอ้ยต้มเสื้อมะขามมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยกับผักกระแยงหอมๆเนาะ ลงไปแล้วก็ละปงเลยได้พี่น้องมันสุกแล้วครับเดี๋ยวน้ำละแห้งก่อน
หมู่บ้านนั่น หมู่หน้าได้เด้อบัว
นะพี่น้องมาเด้อครับพี่น้องมากินต้มปลามื้อนี้ต้มปลาเสื้อเบ็ดมาใหม่ๆสดๆนี่แหละครับพี่น้องนี่นะ ปลาข้อน้ำยั่งซ้ำโอ้ยสุดยอดหอมผักกระแยงห้อยๆ
มื้อนี้สิกินอยู่หน้าบ้านครับผมมากินข้าวกับทรายครับ พ่อน้อยใส่กางเกงขายาวครับพี่น้องครับผม
เริ่มบรรยากาศเย็นแล้วพี่น้องเริ่มหนาวแล้ว
<laughs>
เด้อพ่อแม่พี่น้องสุคูสุคนครับนี่มากินต้มปลาโอ้ยเบิ่งสีน้ำมันรดมันนี่เสื้อน้ำปลาเดะพร้อมนี่พี่น้องนี่นะ
คือหอมผักกะแยงเด้อครับผมเบิ่งครับ
ว้ายมีต้องห่วงด้วยผักกระแยงกับมะขามมันดิบเนี่ยมันเฮาเดียวถ้าได้มะขาม มีทันได้นี่ ของเฮาว่ามะขามดิบนี่แหละเนาะมันมีทันได้สุก
ครับผม ครับ <laughs> ผักขามดิบครับผม ป๊าดพี่น้องกลิ่นหอมเต็ม10นี่ให้12เลยครับผม เว้าไปน้ำลายก็สิไหลครับผม พอครับ
มา
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องบาทนี่
พายแจ่วแดะ
แม่เอ้ยตาอยากค่ะ
ต้มปลาแซ่บๆนี่ถึงมกปลาถึงต้มปลา
กระเจาะหน่อยๆตัวเนาะ
อ้าว มื้อนี้มีเมนูเด็ดค่ะ ประจำฤดูกาล ต้มส้มปลาใส่บักขาม ต้องใส่ผักกะแยง แล้วก็ต้องกินคู่กับแจ่วแดะ
เสิร์ฟมาเกาะ
ใส่มะกอกนี่แกงเห็ดใส่บะโบก หมกปลาใส่ผักอีตู่หอมๆลาบงัว
ตามง้อพอหน่อย
อันนี้
เหลือแต่ไม่เห็นนี่พี่น้อง
กะเพราหมูกรอบพี่สะใภ้แม่น้องจอมเฮ็ดมาส่งค่ะ
แต่ว่าหมูกรอบมาจาก
หมูกรอบมาจากน้าปุ๋ยกับน้าปุ๋ยค่ะ ได้กิน3คาบแล้วเด้อจ้ะ
มาเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับนี่
มันแล้วอยากเว้นแล้วเบิ่งพอเขาคักว่ะ
อ๋อ
แล้วก็กินที่หาคำ
ตอนใส่ครับพี่น้องครับผม
เป่ากันได้อพี่น้องอย่ามันโละลิ้น
ต้องเป่าดีๆนะครับเนาะ
โอ้เมื่อนั้นกินไปแล้วบ่
คลิปใดว่าที่พ่อกินแล้วพ่อฮ้อนนะครับ
ไอ้อินเด้
อ๋อ
คือว่ากิน
แกง
แกงหน่อไม้บ่ครับ
เออใช่บักอู
มาอูบมันก็ฮ้อนอยู่แล้วเนาะ
คือว่ากินพร้อมร้อนซะ
อืม
โอ้มันฮ้อนโผดไหมลูก
เดี๋ยวสิจัดให้กินอีกจักมื้อซื้อบักอูมาล่ะ
อืม หอมผักกะแยงครับ
โอ้แจ่วแหมคือเป็นตาจ้ำ
บ่คือจำแฮงแต่พอ
เฮ้ย
ก็หมดแล้วเนาะโอ๊ย
<laughs>
ได้ใส่ผักชีหน่อยบ่
แซ่บ
ใช่ตัวเนาะ
อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับทุกคนครับ
กลางเด้อเท้า
อันนี้เป็นปลาเปเนาะครับ
หมกปลาเปพี่น้อง
อันนั้นไข่ยังนะครับพ่อ
เอาเหรอ
โอ้ย
ตามันบ่ครับโอ้โห
ตามันตะลุนะ
เอามันที่เพิ่นมาขายให้เราอยู่แหม
เนื้อแน่น
แม่น
เอาเพิ่นคือบอกว่าปลาซีเจ
อันนี้ล่ะ
ผู้ไทยก็ฮ้องปลาซีแจ๊บ ผู้ลาวฮ้องปลาเป
โอ้
อ๋อผักอีตู้บ่นะครับ
อืม
ผักอีตู่หอมห่อเดียวกับเนื้อปลาหอมมัน สุดยอดเลยพี่น้องมาเด้อทุกคนครับ
เพิ่นเห็นแล้วบ่ท่าน
เห็นจูงไอ้ออมเบิ่งออมเล่นแค้น
เบิ่งเนื้อปลาคอน้ำยังพี่น้องเอ้ย
เต็มคักเนาะครับพ่อครับ
มีแต่โตโอน
เบิ่งนะครับ
สุดยอดเด้อได้กินปลาน้ำยัง
สวดคำใดนี่ต้องจำแก้วคำนั้นเลยครับ จังเข้ากับสเต็ปครับผม สเต็ป2ครับนี่
ค่ะ
แซ่บดีเด้ลูกแบบว่ามันส้มกระถึงผักกระแยงกระถึงมันนี่
มะขามต้นใดคือส้มถึง
แล้วก็
เดี๋ยวน้ำปลาแดกน้ำพอบ่
น้ำปลาแดะเฮานั่นแหล้วลูกมันเลยเข้มข้นมันเลยโนเลยแซ่บมันนี่นะ
อืม ต้มปลาใส่ปลาแดกได้มั้ย
แม่นมื้อนี้เสิร์ฟน้ำปลาแดะน้ำพี่น้องโหสุดยอดเลย สดน้ำรุ่นมีจะวางซ้อนวางโบงแล้วรุ่น
อืม
ปลาแดกกับกระปุกละ100 บาทเด้อครับพี่น้อง <laughs>
ขายปลาแดกนำเด้อพี่น้อง
ได้อยู่ได้กินไง น้ำขายของนี่แหละครับ
ผู้ใดอยากต้มปลาแซ่บ <laughs> ซื้อ
ตำเหนียวข้าวเหนียวบ่ลูก
กินข้าวเจ้าก่อนครับพ่อ
บ่
เราถ้าตบท้ายตัว
จำเจียวมากรอบอย่างละเฮาเดี๋ยวว่า
แม่นเลยจ้ำ จำเพื่อใส่นะจ้ะ
ครับขอข้าวเหนียวหน่อยนะครับบ่เดี๋ยวดำตรงต้องเอานี่ครับพ่อ
โอ้ยเหนียวหน่อยหลาย
สองระบบครับ ใส่ปลาแดกแล้วมันได้ความกลมกล่อมเนาะครับ
นัว
มันนัว
เออนัวนัวแบบ
เครื่องปรุงถึงมัน
ส่วนมาก เขาเจ้าสิบ่มีแต่เรือนเรานั่นแหละต้มไก่ต้มปลาใส่ปลาแดก
ไม่ สมัยอยู่จอมทองก็เสือจะได้ยายแปน
อืม
หากินข้าวปลากับซุ่ม
บ่แม่น
ก็มนตีน้อยร้อยโล
ผู้ไทยเขาเจ้าไม่ค่อยซื้อ
เพราะอย่างเสียงทาโอ๊ต
อืมผู้ไทยน่ะรับรองว่ามีซื้อ
เหรอ
<laughs> พ่อกับผู้ใช้
เคยอยู่สมัยเลี้ยงควาย
ใช่เอ้ยกินเด้อลูกค่ะสิได้ฉลาด
โอ้กลาง
ระวังนะครับใช่
กลางลายแห้ง
คือพ่อมีได้เสื้อแจวเลยกาว่าลูกกินได้อย่างสบายมันนี่
เป็นก้างเด้อลูก
สุดยอดเลย
ต้องกินกลางเว็นปลา
จำเจียวมาเกาะ แล้วก็มาจำสะตอนปลาบัดนี้พี่น้องโอ้
จำก็พอสุดยอด
ว่ามัน กึ่งป่นนะพี่น้อง
มันบ่ได้เปลืองเดะ ข้าวมาจ้ำ
เน้นซดน้ำได้นะ
อืม
เป็นไรแซ่บบ่ลูก
แซ่บหอมผักกะแยง
โอ้มาได้เมฆไอ้ปุ๋ย
แน่คิดฮอดลูกแล้ว
<laughs> ต้มปลาแซ่บๆคืนหอดอยู่ ว่ามันมีทื่อดูสันหลัง บดเลยละ
เอ้า ลงสีดีบ่
คันตัวมีใหญ่ก็พอได้เยอะใหญ่ ซ้อนเฮาคือเฮามาอยู่นี่เนาะ
อ๋อ
พี่น้องครับใส่มันครับผมคนหุยหวยเลยครับนี่
อืม
เอาบ่ครับ
อืม <laughs> ทำติดไข่จังสิเอา
เนื้อปลามันแน่นดีเนาะจ้ะเนาะ
ปลาคอแซ่บโตประมาณนี้ล่ะ แกงกะแซ่บคันโตประมาณนี้
เพราะว่าจะได้ตัวใหญ่กว่านี้อยู่มันเบ็ดหักครับ
บ่ละ <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะ
คือตัวใหญ่มันเบ็ดหักเลย
เผ็ดบ่กะเพรา
บอกครับได้ครับ
นะโอ้โหมามั่งกันเด้อบัดนี้พี่น้องเลย โอ้ยกมาดัดน้ำปกวาบบัดนี้
น้องไอดินก็ ว่าสวัสดีบ่มีมือแล้วว่ะ คันซั่นบ่ได้รวดเร็วว่าถิ่มพัดลมอ้างต่างขึ้น สวัสดีครับแล้วว่ะจ้าเอ๋ย
สดขาเหลืองก่อน
นี่น้องแอมว่าอีก1 เดือนเกี่ยวข้าวได้
อืมแม่นอยู่ของเราน่ะ
ตอนแรกจำนึกว่าตาสิบ่ส้มขนาดนี้เดะครับ
พอดีเลยลูก
อันนี้ส้มแบบ
แม่เอาบักขามอันนั้นใส่อีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ที่แรกมันบ่ส้ม
มีการเสริมบ่ใหญ่
ว่าอยู่
บักขามเปรี้ยวๆนะค่ะ มันออกฝาดๆข้อยก็เลยเอาบักขามนั่นตัด
มีสูตรเด็ดตัวนี้
ก็มีเทคนิคครับ
เฮ็ดกันเองเด้ มาเด้อจอมเอ้ย ทำงานอยู่แก่ใดก็มากินข้าวนำยา
สมุทรปราการ
โอ้เอาท่าพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อขอบคุณทุกคนครับผม วันนี้มากินต้มปลาน้ำเดียวเด้อครับย่างแซ่บเลยครับพี่น้องขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในการ รสชาตินี้เราไม่ได้กินแต่เหิงแล้ว
มัน
ต้มอันปลาเค็งกับปลาดุกน้อยก็แซ่บเลยแบบนี้
มีอันนี้
เดี๋ยวเมื่อหน้าพอละหาปลาดุก
โอ้ย
มื้อนี้ได้ปลาดุก